สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟัง ช่องของแม่หมอฟางนะคะ Tarot Card for Awakening ขอบคุณที่เรียนรู้ และก็เติบโตไปด้วยกัน ในเรื่องของจิตวิญญาณในการใช้ชีวิตและการเข้าใจ ทุกๆอย่างมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้แม่หมอฟาง มาไกด์เนาะ มันเป็น มันเป็น keyword ที่ ที่เข้ามา มาไกด์เกี่ยวกับพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังงานนี้คุณอาจจะรู้อยู่แล้วหรือไม่รู้ก็ตาม นะคะ ถือว่าวันนี้มา มาค้น ค้น ลึกเข้าไปใน ในจิตวิญญาณ ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็มาดูกันว่าการทำนายในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แม่หมอฟางต้องเกริ่นก่อนเลยว่าขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆ การเข้ามาติดตาม ติดตามรับชม การสมัครสมาชิกช่อง Super Thanks ค่ากาแฟ คอมเมนต์ ทุกๆอย่างเลยจริงๆ ขอบคุณจากใจค่ะที่สนับสนุนแม่หมอฟาง ขอบคุณทุกๆช่องทางจริงๆ การเข้ามา รับชมแม่หมอฟางนี่แหละ มีใจมากๆ มีแรงอย่างมาก แล้วก็ ขอบคุณที่มาเรียนรู้การอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้กับแม่หมอฟาง แล้วก็การมาดูดวงส่วนตัวด้วยกัน เราได้แลกเปลี่ยนไงแลกเปลี่ยน mindset แลกเปลี่ยนความคิด แลกเปลี่ยน ไกด์ให้กันมากยิ่งขึ้นมากกว่า นะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลที่ปกปักรักษาเพื่อนๆค่ะ เช็ค energy กันก่อนนะคะแม่หมอฟางจะให้ไพ่สำหรับนี้นี่แหละในการสื่อสาร นะ พักหลังเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าตัวเองจะใช้ไพ่สำรับเดียวทั้งๆที่แบบเออไพ่เยอะมากๆ แต่มัน แม่หมอฟางรู้สึกสัมผัสด้วยตัวเองเนาะเออมันเป็นปัจจตังอยู่แหละในการความหลากหลายและความสนุก ความเพลิดเพลินหน้าไพ่ก็มีผลในการสื่อสารนะคะ อยากจะให้เน้นเน้นเน้นชาร์ปเลยให้ไพ่สำรับเดียวในการสื่อสาร นะ ขออนุญาตค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาเคลียร์พลังงานกันก่อนดีกว่าไหม เนาะไม่ได้มาสักระยะหนึ่งแหละ เรามาเคลียร์พลังงานกันก่อนเพื่อที่จะเปิดให้ลึก เบา ให้สุด ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเคลียร์พลังงาน ทุกๆจักระ ทุกๆอายตนะ จักระที่หนึ่ง จักระที่สอง จักระที่สาม จักระที่สี่ จักระที่ห้า จักระที่หก จักระที่เจ็ด ทุกๆอายตนะ ทุกๆสัมผัส เคลียร์ออก ทุกๆอายตนะ ทุกการรับรู้ ที่ทำให้ติดขัด เคลียร์ออก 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 เปิดใช้งานทุกๆจักระ ทุกๆอายตนะ จักระที่หนึ่ง จักระที่สอง จักระที่สาม จักระที่สี่ จักระที่ห้า จักระที่หก จักระที่เจ็ด เปิดใช้งานทุกๆอายตนะและการรับรู้ในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ มีในส่วนของจักระที่สามและจักระที่สี่ จักระที่สามในเรื่องของ ธรรมชาติภายในตัวเลย จักระแห่งขุมพลังงาน นะคะ โอเค เพราะเราจะมาเน้นในเรื่องของพลังงานกันนะ ในวันนี้ ขอพลังงานของเจ้าของคลิปค่ะ ขอเช็คพลังงานก่อน แล้วเรามาดูกันว่า พลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ คือเรื่องใด ขอเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปในวันนี้ค่ะ Now หนึ่งถ้วย The Hermit อืม จะออกก็ออกเลย โอเค พลังงานนะ เจ็ดดาบ ห้าเหรียญ สองไม้ สองดาบ สี่ถ้วย <laughs> ราชาไม้นะคะ ใต้สำรับเป็น เดอะมูน มีเสียง เข้าไหมคะ เสียงแทรกไหม สิ่งที่สัมผัสได้เลยนะ พลังงานลึกลับ ใช่ พลังงานลึกลับมันซ่อนอยู่ลึกในตัวคุณเลย นะ เขาก็จะมายืนยันอีกทีว่าหัวข้อคลิปในวันนี้ สิ่งที่สัมผัสได้เลยกับพลังงานของเจ้าของคลิป คุณเป็นคนที่มีเซนส์ สัญชาตญาณ intuition ค่อนข้างที่จะชัดเจน มีความไวต่อ ต่อการเรียนรู้ มีความไว ในการสัมผัส empath นะคะ empath เป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย เจอสิ่งลี้ลับอะ สิ่งต่างๆที่มันไม่สามารถที่แบบ เออ พูดออกมาได้หมด อ่า เป็นคนที่สื่อสาร สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สื่อสารกับครูครูบาอาจารย์ สื่อสารกับภายใน กับเข้าสู่ภายในตัวเอง แล้วก็การที่ ก่อนหน้านี้น่าจะได้ออกไปผจญภัย ไม่ว่าจะเป็นโลกแห่งความเป็นจริง การเดินทางจริงๆเลยล่ะ การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล หรือการเดินทางไกลก็เป็นไปได้ กำลังมองโลก ในมุม เหมือนมันมี mindset ที่แบบมีมุมมองโลกใหม่อะ แล้วคุณไปสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานก่อนหน้านี้ด้วยที่ว่าฟูลมูนที่ผ่านมา แล้วก็ เรื่องราว ต่างๆเลยที่มันเข้ามาในในช่วงจังหวะเนี้ยเยอะแยะมากมายเลย จนคุณรู้สึกว่าบางครั้งนะ ก็รู้สึกสับสน บางครั้งก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ บางครั้งก็รู้สึกถึงความเป็นไปไม่ได้ มันมีหลากหลายอารมณ์และหลากหลายความรู้สึกในตัวคุณณตอนนี้ อืม คุณกำลังเล็งเห็น ถึงสิ่งที่คุณกำลังทำ คุณกำลังมองหา และแม่หมอฟางอยากจะบอกคุณว่าคุณ จะมองเห็นสิ่งที่คุณมองหาเสมอ ขอให้คุณตั้งมั่น ไม่ว่าเส้นทางนั้นมันจะทำพาคุณไปสู่ความ abundance ในชีวิต ความ success ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ความสุขในชีวิต สิ่งใดก็ตามที่คุณกำลังตามหา สิ่งนั้นกำลังมาหาคุณ แล้วอยากให้คุณรู้ไว้ว่าสิ่งนั้นๆอยู่ภายในตัวคุณ นะคะ สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือ มันมีในเรื่องของการที่ กำลังฝึก ปฏิบัติ ทำสมาธิไม่ได้กำลังหรอก ทำอยู่แล้ว ทำอยู่แล้ว แล้วก็กำลังรักษา ความเสถียร ความมั่นคงทางด้าน อารมณ์ จิตใจ จิตวิญญาณของตัวเอง นะคะ กำลังเจอบททดสอบในเรื่องของการเงิน กำลังเจอความยากลำบากที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก กำลังเจอความวุ่นวายที่รู้สึกว่ามันไม่พึงพอใจเลยในชีวิต มันมันมองไม่เห็นเส้นทางที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในชีวิต แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเราล่ะ แล้วสิ่งนี้มันมันมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ทั้งๆที่เรารู้สึกว่าพอเราเต็มพร้อมเราจะก้าวมันก็มันก็หยุด เป็นคุณไหมคะ ใช่เจ้าของคลิปไหม ถ้าใช่เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะ เอาจริงๆแค่พูดพลังงานของเพื่อนรู้รับรู้ได้เลยถึงพลังงานตอนเนี้ยของผู้คนที่เข้ามาในตอนเนี้ยอาเครียดแน่นอน เครียดคิดมาก วิตกกังวล มีความลับ บางทีก็มีความลับอะบางทีก็เป็นเรื่องเรื่องอะไรลับๆที่ เป็นเพราะว่าเราไปรับรู้แล้วมันไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้ เพราะคนก็จะมองว่าเราบ้า เราเพี้ยน เราสติไม่เต็ม เราฟั่นเฟือน เราใช้ชีวิตอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วเราก็เป็นคนที่เอมพาธด้วย แล้วก็กลับมาคิดวิตกกังวล แล้วก็มาเครียดกับสิ่งที่เรากำลังทำ มันเลยเกิดความชั่งใจ ตัดสินใจในการทำสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มัน มันใช่ไหม มันถูกไหมกับสิ่งที่เราทำ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ energy ของเพื่อนเลยนะ อ่า ถ้าใช่ถ้าตรงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงเราเราก็มาฟังกันได้นะ เพราะแม่หมอฟางเชื่อว่าถ้าคุณไม่ได้มีแรงต้านหรือไม่ได้มีพลังงานที่ผลักออกจากคลิปอะก็มาดูกันว่าพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คือพลังงานใดคะ คือสิ่งใด ลับจริงๆล่ะ อืม ลับจริงๆ ห้าดาบ <laughs> เก้าถ้วย สี่ดาบ The Sun The Fool แม่สองดาบ The Hermit สิบเหรียญ อ่า Strength อัศวินถ้วยและสามถ้วย พลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหม พลังงานของเพื่อนๆก่อนอันนี้กำลังติดกับดักเห็นหรือเปล่า ติดกับดักการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ทำให้คุณต้องต้องเลือกเส้นทาง เวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการชะงัก แปลว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นแล้วอะช่วงจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันชะงักอะแปลว่าไทม์ไลน์ชีวิตมันเปลี่ยน แปลว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องเปลี่ยนเพื่อให้เข้าสู่การลื่นไหลของชีวิต นั่นแหละค่ะก็คือจุดเปลี่ยนของชีวิต จุดเปลี่ยนของชีวิตอะมันมาได้ได้ได้หลายเส้นทางมากๆ พลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณคืออะไรรู้ไหม มันมันคือการที่คุณไม่ย่อท้อต่อสิ่งต่างๆที่คุณเจอ แล้วพลังงานนั้นอะ พอคุณได้ได้ได้หลอมรวมอะ ได้หลอมรวม จากการที่คุณวางและ บทที่จะแบบว่าวางและ เหมือนจะหมดแต่ก็ไม่หมดอะ เหมือนเหมือนเหมือนจะสุดแต่ก็ไม่สุด วางใจก่อน พอก่อนเบรกก่อน เลิกคิดเลิกอะไร ไม่ไม่อยากขัดแย้งอะไรแหละเลิกทะเลาะเลิกสงสัยในตัวเองเลิกสับสนเลิกวุ่นวายแล้วกลับมามีความสุขมีไวเบรชั่นสุขบวกพลังงานตรงนี้จะทำให้คุณกรองแล้วพบกับความสำเร็จและค้นพบอิสระ อ่าสิ่งนี้นี่แหละค่ะคือพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณคุณจะต้องเจอความยากลำบากก่อนคุณจะต้องเจอ คุณจะต้องหาให้ได้ว่าเหตุแห่งทุกข์นั้นคืออะไร แล้วผลที่คุณได้จากสิ่งนั้นน่ะ คืออะไร คุณดึงดูดสิ่งใดเข้ามา แล้วเหตุการณ์นั้นสถานการณ์นั้นสอนอะไรคุณพอคุณทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจกับสิ่งสิ่งนี้คุณจะค้นพบกับเส้นทางที่ใช่ ในตัวคุณ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกพลังงานลึกลับในตัวนี้คือการที่คุณมีสติปัญญา ในการจัดการทั้งจัดการทางด้าน อารมณ์ สติ ไหวพริบปฏิภาณในการใช้ชีวิต เพื่อนำพาคุณไปสู่ความเป็นอิสระในทุกๆด้าน นี่นั่นแหละค่ะคือพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่แล้วคุณสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ นี่คือบทสรุปเลยนะ จากการที่แม่หมอฟางอ่า เขาเรียกไงณช่วงเวลาเนี้ยแม่หมอฟางดึงดูดพลังงานของผู้คนที่กำลังนำเรื่องจิตวิญญาณนำมาใช้ ในชีวิตจริง เนี่ยพลังงานที่แม่หมอฟางดึงดูดมาได้สักระยะหนึ่งแหละ แล้วเป็นพลังงานที่ กำลังหลอมรวมอะค่ะ แล้วเป็นคนที่มีภารกิจนะแล้วก็เจอบททดสอบเยอะเยอะ แล้วสิ่งต่างๆมันจะเข้ามาเรื่อยๆเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งทางสภาวะจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของคุณมากน้อยเพียงใด คราวนี้พลังงานที่มันซ่อน พลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณคือ ความสุขที่แท้จริงภายในเป็นตัว กำหนดโชคชะตาชีวิตของคุณ ในทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกว่ามันจมที่สุดละ มันทุกข์ที่สุดละมันเหนื่อยมันเหน็ดที่สุดละ แต่ก็แปลกไหม คุณไม่เคยกลับ ที่จะไปไม่รอด อยู่ดีๆคุณก็รู้สึกว่า เหมือนได้เกิดใหม่ พลังงานเหมือนคนเกิดใหม่ในร่างเดิมอะ เพราะอะไรรู้ไหม The Sun The Fool Strength อย่างเงี้ย แต่คุณต้องผ่านการเรียนรู้ก่อนนะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้อะไรมาง่ายๆค่ะ คุณเป็นคนที่ ต้องเจอบทโหดก่อนอะคุณถึงจะค้นพบอะคุณต้องได้เรียนรู้ก่อนอะแล้วคุณจะผ่านได้ยังไง สิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ที่ตัวคุณก็คือพลัง พลังอันเข้มแข็ง พลังอันกล้าหาญ พลังอันเด็ดเดี่ยว พลังและไหวพริบด้วยนะ คุณไม่ได้ใช้แค่แรงกายนะ คุณใช้แรงใจ แรงใจไม่พอนะ ใช้สติปัญญาด้วย ในการจัดการทุกๆอย่างเลย ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณ บางสิ่งบางอย่างที่มันเหนือการควบคุม ช่วงแรกๆคุณอาจจะยังไม่รู้ตัว แต่คุณจะต้องแบบ ไปเจอเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเองก่อน เป็นอะไรไม่รู้ล่ะ ชีวิตนี้ฉันจะต้องเจอ ผมจะต้องเจอเหตุการณ์ที่ โดนด้วยตัวเองอะสัมผัสได้ด้วยตัวเองอะไม่อย่างนั้นจะไม่เชื่อ ไม่อย่างนั้นจะไม่สัมผัสได้ แม้จะสดับรับฟังมามากมายเพียงใดก็ตาม ก็ไม่ได้เชื่ออย่างสนิทใจอะ ผลสุดท้ายเป็นไง เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วที่แน่นอนเลยนะ คุณเก่งมากๆ คุณก้าวออกจากสถานการณ์นั้น เหตุการณ์นั้นได้ด้วยตัวคุณเอง นั่นคือพลัง พลังอันกล้าหาญ ที่คุณรู้แล้วว่า เฮ้ยนี่มันก็คืออีกด้านหนึ่งนะของตัวเรา เรารู้แล้วอะ เราไม่ต้องต้านผลักหรอก เพราะนั่นก็คือส่วนหนึ่งในตัวเรา ความขัดแย้ง ความมีอีโก้ ความมีอัตตา บางทีทำเพียงก็เราเพียงรู้ว่า เราเพียงรู้ รู้แล้วเห็น มองเห็นแล้ว มาดูซิว่าแสงอ่ะ มันจะสว่างมากพอที่จะ ขยายไปเติมให้มืดไหม นั่นนั่นแหละค่ะ คือตัวคุณ พลังงานที่จะเปล่งแสงออร่าออกมา พลังงานที่จะ เปล่ง แสงบุญบารมีของคุณออกมา ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณปฏิบัติ ถือศีล อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง สงบ สวดมนต์ ภาวนา แผ่เมตตา คุณทำทุกด้านนะ บางคนบางท่านดูคลิป สนุกสนุกเฮฮา เพื่อที่ตัวเองจะได้มี energy สุขบวก ก็มีนะคะ บางคนฟังธรรมะ เพื่ออะไร เพื่อปรับเปลี่ยน energy ปรับเปลี่ยนคลื่นพลังงานที่มีอยู่ในตัวคุณ ในทุกๆจังหวะชีวิตที่คุณเจอสถานการณ์และเหตุการณ์ใดก็ตาม ขอให้คุณรู้ไว้เลย พลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณก็คือ ความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ ความกล้าอันทรงพลังที่จะนำคุณไปสู่ความเติมเต็ม เต็มพร้อมที่สุดในชีวิต นี่คือสิ่งที่สัมผัสได้ในพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ต่อให้คุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แล้วสิ่งสิ่งนั้นผลสุดท้ายคุณจะได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นั้น มันจะมาสักกี่ครั้งคุณก็เอาอยู่ เก่งมากๆ Strength Strength The Sun อย่างเงี้ย พร้อมที่จะเริ่มใหม่ พร้อมที่จะเกิดใหม่ The Fool The Fool King of Cups เป็นไงคะ อิสรภาพทางอารมณ์ เป็นคนที่ฉลาดทางอารมณ์ เป็นคนที่ฉลาดทางไหวพริบ เป็นคนที่ฉลาด และพร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะปล่อยวางสิ่งใหม่ๆ No สน no care และ รู้แล้วว่าโลกมันคือการเรียนรู้ ต่อให้รู้หรือไม่รู้ก็ตาม คุณกลับมาใส่ใจโลกภายในของคุณ แล้วคุณก็มองดูความเป็นไปได้และความเป็นจริง เพราะนี่คือพลังงานโดยรวม ที่แม่หมอฟางดึงดูดมาณปัจจุบันนี้ ณ ณ คลิปนี้นะ และหลายๆคลิปก็ตาม คุณพยายามหลอมรวม คุณใช้พละกำลังสติปัญญาของคุณในการหลอมรวม ในเรื่องราวที่คุณได้เรียนรู้มา ในเหตุการณ์ที่คุณได้ผ่านมา แล้วนำมาร่วมด้วยกับเรื่องของจิตวิญญาณและมาใช้ในชีวิตประจำวัน และมันเป็นไปได้จริงๆค่ะ เพราะการที่เราเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้เนาะ แม่หมอฟางจะพูดอย่างนี้ หรือกระบวนการใดก็ตาม แล้วแต่เพื่อนๆจะให้ ความหมายหรือศัพท์ในการเรียก มันทำให้คุณได้กลับมาตระหนักรู้ถึงปัจจุบันขณะมากยิ่งขึ้น คุณทำอะไรอยู่ กลับมามีสติ กลับมารู้เนื้อรู้ตัว รู้กายรู้ใจ ในช่วงสภาวะที่คุณไหลไปบ้าง คุณก็ดึงกลับมา มันคือการรู้และสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเอง ทุกๆคนมีจังหวะเวลาชีวิตที่ไม่เหมือนกัน แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา การใช้ชีวิตมันก็ล้อกฎแห่งกรรม คุณกระทำสิ่งใดคุณก็ได้สิ่งนั้น คราวนี้พอเราเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณแล้ว มันอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะดึง ปัญญา อย่างไร ในการจะใช้ชีวิต นะคะ นี่คือสิ่งที่เห็นเลย แล้วตอนนี้คุณกำลังจะค้นพบ เส้นทางนะ อันนี้คือไกด์ ไกด์ขอบอก บอก ทิ้งท้ายไว้แล้วกัน คุณกำลังจะค้นพบกับเส้นทางที่จะนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เหลือเฟืออันไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะค้นพบตอนนี้นะคะ ตอนนี้เลยนะ จังหวะเวลานี้นะ ไม่ว่าคุณจะมี energy ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงก็ตามนะ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะ มันมีความเข้าใจใน ในชีวิตมากยิ่งขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องถือดาบอยู่ตลอดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องแตกแยกกับใครอยู่ตลอดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องเอาความคิดของตัวเองมาเป็นใหญ่ คุณรู้ว่าความคิดนี้มัน มันไม่ใช่ทุกๆคนที่จะมีความคิดและความรู้สึกเหมือนกัน พอคุณทำความเข้าใจในพื้นที่ของตัวเอง แล้วคุณก็ใช้ชีวิตโดยที่ นี่นี่แหละ นี่แหละคือตัวเรา นี่แหละคือ คือความสุขในชีวิต นี่แหละคือเข็มทิศโชคชะตาของเราอะไรเงี้ย นี่คือโซแพนของเรา นี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้เรียนรู้ได้แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็สร้างความเป็นจริงให้มันเกิดขึ้น เหมือนรูปธรรมและความเป็นจริง คราวนี้มันอยู่ที่ว่าคุณจะลุกให้เร็วเท่าไหร่เพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดผล ตามที่จิตวิญญาณคุณเรียกร้อง พอคุณทำตามในเสียงภายในที่คุณเรียกร้องอ่ะ เหมือนมันเป็นเสียงเรียกร้องที่คุณแบบ ปิดกั้นตัวเองมาเนิ่นนานอะแล้วก็ พยายามที่จะรับฟังเสียง รับฟังไกด์ รับฟังทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอะขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งนี้จะทำพาคุณไปสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความสำเร็จในสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยอะทรัพย์คุณจะเปิดนะพูดง่ายๆเลยทรัพย์คุณจะเปิด แล้วก็คุณจะมีแรง แล้วคุณจะมีใจมากๆในการทำงาน พลังงานตรงนี้นี่แหละค่ะ พลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนี่แหละ ที่จะเป็นแรงกระตุ้นให้คุณไปสู่ความที่สุดอะไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ ไพ่ The Fool แม่หมอก็ชอบมากๆ เพราะนี่คือการนับหนึ่งใหม่ The Sun คือเด็กที่พร้อมจะเติบโตอยู่เสมอ แล้วเป็นเด็กที่ ฉลาดทำอะไรก็สำเร็จ โดยเชื่อจิตวิญญาณภายใน เชื่อเซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง นั่นนั่นแหละค่ะ คืออิสรภาพในทุกๆด้านของชีวิต พลังลึกลับในตัวคุณจะนำพาคุณไปสู่ความ พิเศษที่สุดในตัวคุณ ที่ชีวิตนี้จะหาแต่หาได้อะ มันจะหลั่งไหลเข้ามา มันจะหลั่งไหลเข้ามา แต่คุณจะต้องไม่ปิดกั้นนะ ไม่ปิดกั้นอะไม่ปิดกั้นการเรียนรู้อะ ไม่ปิดกั้นการเรียนรู้ โชคชะตาจะผลักการเรียนรู้มาให้คุณเอง โดยที่ต้องคุณไม่ต้องไปขวนขวายที่ไหนเลย แล้วพอจักรวาลให้มาแล้วคุณมีความพยายาม ความพยายามนั้นจะเป็นผล ก่อให้เกิด รูปธรรมความเป็นจริง สิ่งที่เห็นเลยก็คือธาตุไฟไม่ขึ้น ธาตุไฟไม่ขึ้นเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ เพราะคุณคิดและรู้สึก ความรู้สึกนำ พอความรู้สึกนำ ความกล้าหาญนี้จะทำให้คุณกระทำ ถ้าคุณกระทำ ก็คือให้แบบจับต้องได้อะ โดยโชว์ศักยภาพเริ่มที่หนึ่งไม้ ต้องเริ่มก่อน เริ่มแล้ววางแผนตัดสินใจในการทำบางสิ่งบางอย่าง เพราะมันจะทำคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิต แม่หมอก็ล้อกลับมาเรื่องเดิมอยู่ดี เพราะอะไร เพราะให้คุณวางความคิดลงซะ แล้วก็ทำให้เป็นจริง นะคะ แล้วคุณจะค้นพบ กับชีวิตที่ ก็เหลือเชื่อมากๆนะ The Sun สิบเหรียญอย่างเงี้ย อ่า The Fool Sting ไม่ธรรมดาค่ะ เจ้าของคลิป ดูไพ่คุณก็รู้ เกิดวันอาทิตย์ก็ได้ ราศีสิงห์ได้ ราศีกันได้นะคะ เออ ประมาณนี้ นะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พลังงานลึกลับในตัวคุณ ความเข้มแข็ง กล้าหาญ เด็ดเดี่ยว และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์ ฟื้นฟูจิตใจและมีสติปัญญาในการใช้ชีวิต แล้วจะค้นพบกับปัญญา ปัญญามันจะเกิด เมื่อคุณมีสมาธิและสติมากยิ่งขึ้น ก่อให้เกิดปัญญานะคะ แล้วก็ดำเนินการตามเสียงเรียกร้องภายใน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ พลังงานในวันนี้นะ ต่อให้คุณจะคิดมามากมายเพียงใดแหละ ถ้าคุณวางความคิดลงได้ คุณจะค้นพบเส้นทางนั้น นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก นี่คือบททดสอบการวางใจค่ะ นะ ถ้าคุณจะถามว่าตอนนี้คุณเจอบททดสอบอะไรอยู่ คุณกำลังเจอบททดสอบการวางใจและก็เชื่อมั่นในศักยภาพในตัวคุณ มันจะล้อไปกับการรักในตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเอง กับสิ่งที่ตัวเองสัมผัสได้ และสิ่งที่ในในสิ่งที่ความแตกต่างที่มันมีบนโลกใบนี้ มันคือสิ่งสวยงามมากๆ ทุกๆคนมันต้องมีความแตกต่างเพื่อให้เกิดความหลากหลาย แล้วก็เกิดสิ่งสวยงามที่มากมาย ให้กับมนุษยชาติ ให้กับสังคม ให้กับโลกใบนี้นะคะ ความแตกต่างมันไม่ได้ทำให้เราแตกแยก มันอยู่ที่ว่าเราจะวางใจยังไง ในการใช้ชีวิต ในการทำสมาธิ ในการ ในการจดจ่อ หรือในการปล่อยวาง ลองเลิกคิดสักพักหนึ่งสิคะ แล้วคุณจะค้นพบ อยู่ดีๆก็พูดเนาะ อยู่ดีๆก็พูดแบบนี้ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวขอไพ่ข้อความปิดท้ายสักหน่อย ขออนุญาตค่ะ ครูครูบาอาจารย์ในการไกด์เจ้าของคลิป พลังงานลึกลับในตัวคุณหัวข้อคลิปนี้ ว่าจะไกด์สิ่งใดปิดท้ายคลิปคะ การเดินทางจะ <laughs> นำพาคุณไปสู่ไปความสุขมาสู่คุณ จงตัดสินใจ จงตัดความกลัวออกไป แล้วออกผจญภัยดีกว่า คำสอนคือคำตอบชัดเจน ดีใจด้วยค่ะ ดีใจที่ได้มาสื่อสารในวันนี้ แล้วขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอฟางด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวยังไงก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ